สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามีบันทึกวิดีโอจากทำเนียบขาววันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบห้า นะคะ ประธานาธิบดีทรัมป์ลงนามคำสั่งผู้บริหารไปหลายฉบับเลย
ครับผม
หลักๆก็เป็นเรื่องการศึกษาแรงงาน แล้วก็มีตอบคำถามสื่อด้วยอ่าเราจะมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้างค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าวันนั้นนี่เอ่อเหมือนเป็นสัญญาณการปรับเปลี่ยนนโยบายหลายอย่างพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
อืม
ทั้งการศึกษาเศรษฐกิจสังคม คือดูจากคำสั่งแล้วก็ความเห็นต่างๆ เนี่ย น่าจะมีผลกระทบตามมาไม่น้อยเลย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาไล่เรียงดูเอ่อคำสั่งด้านการศึกษาแรงงานกันก่อนเลยนะคะ เห็นว่ามีหลายเรื่องสำคัญสำคัญทีเดียว
ครับผม
เริ่มจากเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเปิดเผยข้อมูลเงินบริจาคจากต่างชาติให้กับมหาวิทยาลัย อันนี้มีการพูดถึงฮาร์วาร์ดด้วย จุดนี้เน้นเรื่องความโปร่งใสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องเอ่ออิทธิพลต่างชาติในมหาวิทยาลัยเนี่ยถูกพูดถึงมาสักพักแล้ว การหยิบเรื่องนี้มาเน้นย้ำก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนครับ
ค่ะ แล้วก็มีปรับกระบวนการรับรองคุณภาพมหาวิทยาลัยด้วย ที่บอกว่าจะเน้นผลงานกับคุณธรรมหรือ merit อะค่ะ
ครับ
แทนสิ่งที่เรียกว่า woke ideology เห็นว่ามีพูดถึงความกังวลเรื่องทักษะคณิตศาสตร์พื้นฐานของนักศึกษาด้วย อันนี้เหมือนตั้งคำถามกับแนวทางปัจจุบันเลยนะคะ
ใช่ครับ คือพยายามจะเปลี่ยนเกณฑ์ประเมินให้กลับไปเน้นที่เอ่อผลสัมฤทธิ์จริง ๆ ทักษะที่จับต้องได้ มากกว่าปัจจัยอื่น
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าแนวคิดนี้ก็คงมีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย เพราะมันก็ไปท้าทายแนวคิดเดิมๆ ที่เน้นเรื่องแบบความหลากหลาย ความเท่าเทียม หรือ ดี อี ไอ นะครับ
ค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริม เอช บี ซี ยู หรือวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเพื่อคนผิวดำในประวัติศาสตร์
ครับ
ผ่านโครงการของทำเนียบขาวโดยตรงเลย ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการศึกษาด้าน เอ ไอ อันนี้ก็เพื่อเตรียมแรงงานอนาคต
การโฟกัสที่ เอ ไอ นี่ชัดเจนว่ามองไปข้างหน้าเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ ส่วนเรื่อง เอช บี ซี ยู ก็คงเป็นการส่งสัญญาณไปยังกลุ่มเป้าหมายทางการเมืองกลุ่มหนึ่งด้วย
อืม ส่วนด้านแรงงานล่ะคะ เห็นว่าตั้งเป้าสร้างงานฝึกหัดใหม่เยอะเลย เป็นล้านตำแหน่ง
ครับ ล้านตำแหน่งเลย
แล้วก็สนับสนุนอุตสาหกรรมที่ย้ายฐานกลับประเทศหรือ onshoring อันนี้ก็เชื่อมโยงกับนโยบายเศรษฐกิจใหญ่เลยสิคะ
แน่นอนครับ มันสอดคล้องกับแนวคิด America First เต็มๆเลย คือสร้างงานในประเทศ ดึงการผลิตกลับมา ซึ่งก็ต้องพัฒนาทักษะแรงงานควบคู่กันไปด้วย
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องวินัยในโรงเรียนค่ะ มีการยกเลิกแนวทางเดิมที่เชื่อมโยงกับ ซี อาร์ ที ดี อี ไอ
ครับ
แล้วก็คืนอำนาจให้ครูในการรักษาวินัยมากขึ้น อ้างเรื่องความปลอดภัยในโรงเรียน มีคุณครูอเนต ออลไบรท์มาร่วมพูดด้วย
ใช่ครับ การเชิญคุณครูออลไบรท์มา ก็เหมือนมาช่วยตอกย้ำประเด็นความรุนแรงในโรงเรียน แล้วก็ความจำเป็นเรื่องระเบียบวินัย ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการปรับแนวทางการศึกษา ไม่ใช่แค่เรื่องวิชาการอย่างเดียว
ค่ะ แล้วก็มีแขกอีกกลุ่มที่เป็นทหารผ่านศึก มาเล่าประสบการณ์เรื่อง วี เอ การดูแลต่างๆ
อ๋อครับ กลุ่มทหารผ่านศึก อันนี้ก็เป็นฐานเสียงสำคัญ การรับฟังแสดงความใส่ใจ ก็ถือเป็นเรื่องปกติทางการเมืองครับ
แล้วคำสั่งสุดท้ายที่น่าสนใจคือให้หน่วยงานรัฐเลิกใช้ทฤษฎีผลกระทบที่ไม่เท่าเทียมหรือ disparate impact theory
ครับ อันนี้สำคัญ
ค่ะ แล้วให้หันไปเน้นผลลัพธ์ ความเป็นธรรมคุณธรรมแทนแนวคิด ดี อี ไอ ซี อาร์ ที
จุดนี้เป็นการเปลี่ยนเชิงหลักการเลยนะครับ คือปฏิเสธแนวคิดที่ว่าผลลัพธ์ที่ไม่เท่าเทียมกัน มันบ่งชี้ถึงการเลือกปฏิบัติโดยอัตโนมัติ
อ๋อ
แล้วหันไปเน้นที่แบบเจตนา หรือหลักคุณธรรม merit เป็นหลัก ซึ่งท้าทายแนวคิดเรื่องความเท่าเทียมที่ใช้กันมาหลายปีเลยครับ
โห เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูช่วงถามตอบกับสื่อบ้าง เรื่องภาษีศุลกากรนี่ดูจะเน้นมากเลยนะคะ
ครับ ชัดเจน
พูดถึงการเจรจากับจีน แคนาดา เน้นความเป็นธรรม ลดขาดดุล มีตัวอย่างภาษีสูง ๆ อย่าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับจีนเรื่องเฟนทานิล
โห ร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับแคนาดา เพื่อดึงอุตสาหกรรมรถยนต์กลับมา แล้วก็อาจจะนำรายได้ภาษีตรงนี้ไปลดให้คนอเมริกัน
อันเนี้ยการการใช้เครื่องมือภาษีเพื่อเป้าหมายเศรษฐกิจ การเมือง ชัดเจนเลยครับ คือปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศ สร้างอำนาจต่อรอง แล้วก็ให้ประโยชน์กับคนในชาติ สะท้อนแนวคิดชาตินิยมทางเศรษฐกิจเต็ม
ส่วนเรื่องสงครามยูเครนล่ะคะ
ๆเอ่อเรื่องยูเครนก็แสดงท่าทีว่าอยากให้สงครามจบเร็วๆนะครับ เพื่อมนุษยธรรม อ้างตัวเลขผู้เสียชีวิตเยอะ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าถ้าตัวเองเป็นผู้นำสงครามจะไม่เกิด แล้วก็พร้อมจะคุยกับทั้งสองฝ่ายโดยไม่เข้าข้างใคร
อืม วางตัวเป็นผู้เจรจา
ประมาณนั้นครับ พยายามแสดงบทบาทผู้สร้างสันติภาพ ควบคู่ไปกับการวิจารณ์แนวทางของเออรัฐบาลปัจจุบัน
นอกจากนั้นก็มีความเห็นเรื่องเฟดว่าควรลดดอกเบี้ยได้แล้ว
ครับ เพราะเงินเฟ้อลดแล้ว
ค่ะ แล้วก็เรื่องชื่อทีมกีฬาที่เกี่ยวกับชนพื้นเมืองอเมริกัน อย่าง Redskins หรือ Indians บอกว่าไม่ควรเปลี่ยนเป็นมรดก
ครับ ประเด็น culture war เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการชื่นชมอีลอน มัสก์ด้วยนะคะ บทบาทในการช่วยประเทศ พูดถึง Doge Tesla SpaceX อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ
มองว่าเขาถูกปฏิบัติไม่เป็นธรรม
ประเด็นพวกนี้ก็สะท้อนมุมมองทั้งเรื่องเศรษฐกิจการเงิน จุดยืนในสงครามวัฒนธรรม แล้วก็ความสัมพันธ์กับภาคธุรกิจเทคโนโลยี ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สังคมอเมริกันให้ความสนใจอยู่แล้วครับ
สรุปแล้วนะคะ เหตุการณ์วันนั้นก็เหมือนการส่งสัญญาณความพยายามจะปรับเปลี่ยนนโยบายครั้งใหญ่เลยในหลาย ๆ ด้าน
ครับผม
ทั้งการศึกษาแรงงาน การค้าต่างประเทศ วัฒนธรรม โดยมีแกนหลักคือเรื่องคุณธรรม merit ผลประโยชน์ชาติ และก็ท้าทายแนวคิดเดิม ๆ นะคะ
ครับ ก็น่าสนใจนะครับว่าแนวทางพวกนี้ถ้าถูกผลักดันจริง ๆ จังๆต่อไปเนี่ย มันจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนแค่ไหน หรือจะไปจุดชนวนข้อถกเถียงอะไรขึ้นมาอีกในสังคมอเมริกัน แล้วก็ เอ่อเวทีโลกด้วย โดยเฉพาะเรื่องทิศทางการศึกษา ระบบการค้าโลก หรือแม้แต่การปะทะกันของคุณค่าทางวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับ
ค่ะ
เป็นคำถามสำคัญที่ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ